สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะคุณผู้ชมคะวันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะดิฉันเชื่อว่าวันนี้หลายๆท่านก็อาจจะเริ่มเดินทางกันแล้วน่าจะเป็นอีกปีหนึ่งที่การเดินทางในปีนี้คึกคักทีเดียวนะคะโดยเมื่อวันที่ 10 เมษายน 2566 ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะนำโดยดร.สาธิตปิตุเตชะค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ค่ะปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์ธเรศ กัสนัยรวิวงศ์นะคะอธิบดีกรมควบคุมโรคพลตำรวจตรีกำพลนะคะกุศลสถาพรรองผู้บัญชาการสำนักงานยุทธศาสตร์ตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติและดร.นายแพทย์ไพโรจน์เสาน่วมค่ะผู้ช่วยผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพได้ร่วมแถลงข่าวชีวิตวิถีใหม่ขับขี่ปลอดภัยไร้อุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2566 นะคะ โดยมีหน่วยงานองค์กรที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมเพื่อประชาสัมพันธ์การดำเนินงานด้านการแพทย์และสาธารณสุขรวมถึงสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในการที่จะเตรียมความพร้อมดูแลผู้ที่เดินทางท่องเที่ยวหรือว่ากลับภูมิลำเนาในช่วงนี้ค่ะดร.สาธิตได้กล่าวนะคะว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2566 เนี่ยประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะมักจะเดินทางกลับภูมิลำเนานะคะแล้วก็ท่องเที่ยวต่างจังหวัดประกอบกับรัฐบาลเองนะคะมีนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวเปิดให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาในประเทศค่ะทำให้มีการใช้รถใช้ถนนเพิ่มมากขึ้นนะคะกระทรวงสาธารณสุขจึงได้ร่วมมือกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายรณรงค์นะคะเน้นย้ำเรื่องของการขับขี่ยานพาหนะให้เกิดความปลอดภัยปลอดจากอุบัติเหตุกลับบ้านไปอยู่กับครอบครัวอย่างอบอุ่นและมีความสุขโดยขณะเดียวกันก็ยังต้องดูแลป้องกันตนเองจากโควิด -19 แม้ว่าการระบาดจะลดลงแล้วแต่ก็ไม่ควรประมาทนะคะคุณผู้ชมขอให้สวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ในที่ที่มีสถานที่ที่มีผู้คนเป็นหมู่มากนะคะแล้วก็ เข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 เข็มกระตุ้นหากได้รับเข็มสุดท้ายนานเกิน 4 เดือนแล้วนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังได้ให้อสม.ทั่วประเทศค่ะคุณผู้ชมทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะคุณผู้ชมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและผู้ที่เกี่ยวข้องคัดกรองผู้ที่ขับขี่ที่ดื่มแล้วขับที่ด่านที่ชุมชนนะคะแล้วก็เพื่อสกัดกั้นไม่ให้ออกไปขับรถบนท้องถนนด้วยเนื่องจากอุบัติเหตุส่วนใหญ่เนี่ยคุณผู้ชมมักจะเกิดกับถนนสายรองนั่นเองนะคะนายแพทย์โอภาสได้กล่าวว่าได้สั่งการให้หน่วยงานแล้วก็โรงพยาบาลในสังกัดนะคะคุณผู้ชมสนับสนุนการทำงานของศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนนะคะแล้วก็มีการเปิดศูนย์ป้องกันปฏิบัติการด้านการแพทย์และสาธารณสุขทั้งในส่วนกลางแล้วก็ระดับจังหวัดด้วยนะคะคุณผู้ชมเพื่อที่จะประสานและสนับสนุนการทำงานตลอดทั้ง 24 ชั่วโมงนะคะกรณีบาดเจ็บเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตนะคะรับบริการที่โรงพยาบาลใกล้ที่สุดนะคะโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายภายใน 72 ชั่วโมงแรกซึ่งในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้นะคะก่อนการระบาดโรคโควิด -19 มีผู้บาดเจ็บเข้าโรงพยาบาลประมาณเฉลี่ยกว่า 3,500 รายนะคะแล้วก็สงกรานต์ปีนี้คาดว่าจะมีการเดินทางที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็จะมีการโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุเพิ่มขึ้นด้วยนะคะด้านนายแพทย์ธเรศยังกล่าวอีกนะคะคุณผู้ชมว่าพบปัญหาเรื่องของการดื่มแล้วขับเนี่ยเป็นประจำทุกปีนะคะแล้วก็พบการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานที่แล้วก็เวลาที่ห้ามขายด้วยนะคะคุณผู้ชมกรมควบคุมโรคซึ่งรับผิดชอบพรบด้านการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พ.ศ. 2551 เนี่ยก็ย้ำกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดให้ออกปฏิบัติการเชิงรุกค่ะคุณผู้ชมโดยช่วงก่อนเทศกาลให้ออกตรวจเตือนประชาสัมพันธ์และบังคับใช้นะคะกฎหมายร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมีการสุ่มตรวจการกระทำผิดกฎหมายขายสุราในสถานที่ห้ามขายรวมทั้งการขายให้เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีหากพบผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนนะคะ ที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีและมีการดื่มสุราเนี่ยทางกรมควบคุมโรคก็จะส่งข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อทำการสอบสวนและก็ดำเนินคดีไปยังผู้ขายนะคะพร้อมทั้งแจ้งไปยังศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนด้วยนะคะทั้งนี้ยังได้มีการขอความร่วมมือผู้ประกอบการค่ะในการป้องกันการกระทำผิดที่เกี่ยวกับการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันพรุ่งนี้วันที่ 13 เมษายนนะคะสามารถแจ้งได้ที่ศูนย์ร้องเรียนบุหรี่และสุราสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กรมควบคุมโรคนะคะหรือว่าสายด่วน 1422 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ด้านพลตำรวจตรีกำพลได้กล่าวว่าพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสค่ะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ให้ความสำคัญกับโครงการชีวิตวิถีใหม่ขับขี่ปลอดภัยไร้อุบัติเหตุนะคะ โดยตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมาเนี่ยได้สั่งการให้ทุกภาคส่วนค่ะคุณผู้ชมได้ให้ความร่วมมือกับโครงการนี้อย่างเต็มที่นะคะ ซึ่งก็ดำเนินการมาตรการแล้วตั้งแต่วันที่ 3 เมษายนเพื่อที่จะลดจำนวนผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บบนท้องถนนนะคะแล้วก็มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดเรื่องของการเมาแล้วขับนะคะ คาดเข็มขัดนิรภัยขับรถเร็วเกินกำหนด แล้วก็การสวมหมวกนิรภัยด้วยนะคะ ทางด้านของดร.นายแพทย์ไพโรจน์ได้กล่าวว่าช่วงสงกรานต์ปีนี้นั้นค่ะคุณผู้ชมจะมีความหนาแน่นในเรื่องของการท่องเที่ยวและเดินทางนะคะ ซึ่งการเดินทางเนี่ยเริ่มที่จะเข้าสู่สถานการณ์เป็นปกติแล้วนะคะคุณผู้ชมสสส.ก็ได้เชิญชวนรณรงค์ดื่มไม่ขับกึ่งๆก็ถึงตายนะคะ แล้วก็ลดพฤติกรรมเสี่ยงดื่มและขับด้วยนะคะ นอกจากนี้ทางด้านของหน่วยงานภาคีเครือข่ายก็ได้ขับเคลื่อนเครือข่ายนะคะตำบลสุขภาวะกว่า 2,000 แห่งร่วมรณรงค์แล้วก็ป้องกันปัญหาอุบัติเหตุด้วยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็มีการเตรียมการนะคะดำเนินการเข้มข้นเพื่อที่จะลดอุบัติเหตุร่วมกับอำเภอที่มีความเสี่ยงสูงว่าจะเกิดอุบัติเหตุกว่า 200 อำเภอ หวังว่าจะช่วยให้ภาพรวมของประเทศลดความสูญเสียชวนคนไทยทุกคนค่ะใส่ใจในเรื่องของการขับขี่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ดื่มไม่ขับด้วยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็อย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอในช่วงของการเดินทางด้วยนะคะคุณผู้ชมคะเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงที่ทางรัฐบาลเองเนี่ยมีการส่งเสริมการท่องเที่ยวค่ะคุณผู้ชมดิฉันมีคลิปหนึ่งของททท.นะคะที่จะพูดถึงการท่องเที่ยวแบบใหม่ค่ะคุณผู้ชมคะกับคลิปนี้ Amazing Organic เที่ยววิถีออร์แกนิกของดีไม่ต้องพยายามนะคะไปชมกันเลยค่ะ
กินอะไรนะนวล
อ้าวนิด ฉันกำลังกินไข่ตุ๋นอยู่นะสิ
โอ้ทำยากไหมเนี่ย
ไม่ยากเลย ฉันก็แค่
ออกไปเก็บไข่ไก่ที่เลี้ยงตามธรรมชาติ เด็ดแครอทปลอดสารมาหั่นหั่นหั่นเด็ดต้นหอมแล้วมาซอยซอยซอยเพาะเห็ดรอให้มันโต แล้วก็เด็ดเด็ดเด็ดเทส่วนผสมลงไป แล้วก็คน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 ตั้งเตา ใช้ไฟจากพลังงานแสงอาทิตย์แค่นี้แหละก็ได้อาหารสุขภาพแล้วก็ช่วยโลกด้วย แล้วเธอล่ะไปไหนมา
ไม่ได้ไปไหนหรอกจ้าก็แค่ไป ไปปั่นจักรยานเล่น ๆ มาจากเชียงใหม่ลดก๊าซคาร์บอนตลอดตลอดมาเรื่อย ๆ แวะปลูกต้นไม้ปลูกป่าด้วยหนังสติ๊กเก็บขวดพลาสติกแยกขยะให้ถูกต้อง แวะซื้อเครื่องดื่มเย็น ๆ แต่ไม่เอาหลอดพลาสติกนะ นี่ ฉันติดของฝากทำมาจากขยะรีไซเคิลมาฝากเธอด้วยนะ
โอ้ย
แล้วก็ช่วยโลกด้วย
ขอบใจจ้ะ
นี่ แล้วหลานเธอน่ะ ช่วยอะไรโลกมั่งล่ะ
ต้นน่ะเหรอเขาก็ช่วยโลกอยู่เหมือนกันนะ เขาก็ช่วยโลกอยู่เหมือนกันนะ
หึแล้วช่วยยังไงอ่ะ
ช่วยกินไง ช่วย กิน ต้นก็ช่วยกินชานมไข่มุกที่ทำจากสาคูออร์แกนิก ต้นเขาช่วยเที่ยวป่าสาคูออร์แกนิกที่ตรัง
แค่ช่วยกินช่วยเที่ยวก็ช่วยโลกแล้วเหรอ
ไปกันไหม
ไป
ง่ายนะครับ แค่กิน แค่เที่ยว วิถีออร์แกนิก ก็ช่วยโลกได้แล้ว
Amazing Organic
แค่กินพิซซ่า หน้าผักกูด รสชาติเกินต้าน very good จากสวนผักกูดออร์แกนิกที่พัทลุง แค่เที่ยวไร่กาแฟออร์แกนิกปลูกใต้ร่มป่าที่เชียงใหม่ ต้นไม้รักษากาแฟ กาแฟรักษาต้นไม้ไว้ไม่ต้องเผา รายได้ก็ดีด้วย แวะไปกินรถแดง เอ้ยกินรถด่วนบนรถแดง รถด่วนปลอดสารรักษาป่าไผ่ แล้วไปเดินเที่ยวเล่นภูเก็ตแบบชิลๆล่องเรือประมงวิถีชาวบ้านกินลมชมวิว พอเริ่มหิว ก็แค่แวะกินปลาไทยสดๆ ปลอดสารด้วย นมก็ออร์แกนิก ไอติมก็ออร์แกนิก ผลไม้ก็ออร์แกนิก กินหมูออร์แกนิก กินหมูอารมณ์ดี คนกินก็ happy เพราะว่าหมูอร่อยดี แค่กิน แค่เที่ยว วิถีออร์แกนิก ก็ช่วยเศรษฐกิจชุมชน ช่วยธรรมชาติ และก็ช่วยโลกได้ด้วย ง่ายๆ ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องพยายามเยอะ Amazing Organic เที่ยววิถีออร์แกนิก ของดีไม่ต้องพยายาม อยากรู้เพิ่มเติมคลิก Facebook Amazing Green Thailand จากททท.
ค่ะแค่กินแค่เที่ยวแบบออร์แกนิกก็ถือว่าช่วยโลกได้แล้วนะคะคุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้ดิฉันเคยนำเสนอในเรื่องของมิชลินไกด์ไปนะคะซึ่งการสำรวจของทางมิชลินไกด์นั้นมีการเพิ่มการสำรวจร้านอาหารในภาคอีสานเข้าไปนะคะล่าสุดค่ะคุณผู้ชมทางมิชลินไกด์ไทยแลนด์ได้เผยข้อมูลฉบับประจำปี 2567 นะคะซึ่งก็มีการกำหนดตีพิมพ์เผยแพร่ในไตรมาสสุดท้ายของปี 2566 จะมีการขยายขอบเขตคัดสรรร้านอาหารค่ะไปยังพื้นที่ภาคใต้โดยพื้นที่ที่ทางมิชลินสนใจนั้นก็คือเกาะสมุยนั่นเองนะคะซึ่งเกาะสมุยนั้นเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ2ของไทยรองจากเกาะภูเก็ตนะคะตลอดจนจะมีการสำรวจร้านอาหารค่ะในพื้นที่แผ่นดินใหญ่ของสุราษฎร์ธานีจังหวัดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของภาคใต้อีกด้วยนะคะการขยายขอบเขตพื้นที่ในการคัดสรรแล้วก็จัดอันดับร้านอาหารในครั้งนี้เนี่ยยังไม่เพียงแต่การเจาะลึกถึงเอกลักษณ์และวัฒนธรรมด้านอาหารของภาคใต้เพิ่มเติมจากจังหวัดภูเก็ตและพังงาเท่านั้นนะคะแต่ยังเป็นการตอกย้ำความอุดมสมบูรณ์และก็ความหลากหลายของอาหารไทยให้นักชิมทั่วโลกได้รับรู้อีกด้วยนะคะทางด้านของเกวนดันปูเลนเนกค่ะผู้อำนวยการฝ่ายจัดทำคู่มือมิชลินไกด์ทั่วโลกก็ได้เปิดเผยนะคะคุณผู้ชมว่าทางผู้ตรวจสอบของมิชลินไกด์พบว่าเกาะสมุยและสุราษฎร์ธานีมีมนต์เสน่ห์และสิ่งที่น่าสนใจ รอให้ค้นพบมากมายไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติที่งดงามนะคะมรดกทางวัฒนธรรมและอาหารที่โดดเด่นด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะและรสชาติที่เข้มข้นโดยอาหารท้องถิ่นหลากหลายชนิดไม่สามารถหาได้จากภูมิภาคอื่นๆนะคะถ้าอีกทั้งวัตถุดิบแล้วก็ท้องถิ่นที่สดใหม่โดยเฉพาะอาหารทะเลในพื้นที่เนี่ยคุณผู้ชมยังเป็นองค์ประกอบสำคัญของความอร่อยนะคะนอกจากอาหารท้องถิ่นและอาหารนานาชาติที่มีให้เลือกมากมายแล้วนะคะเกาะสมุยและสุราษฎร์ธานียังมีสภาพแวดล้อมที่บริสุทธิ์สวยงามนะคะผู้คนท้องถิ่นมีอัธยาศัยที่เป็นมิตรอบอุ่นปัจจัยทั้งหมดเหล่านี้จึงเป็นประสบการณ์ที่ทำให้ผู้ตรวจสอบทางมิชลินไกด์รู้สึกประทับใจเป็นอย่างยิ่งค่ะด้วยความที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนั้นได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองร้อยเกาะนะคะเนื่องจากมีพื้นที่ครอบคลุมหมู่เกาะจำนวนมากนะคะซึ่งรวมถึงเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่านะคะและอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองและด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์นี้เองค่ะสุราษฎร์ธานีจึงเป็นแหล่งผลิตอาหารหลักสำหรับภูมิภาคและประเทศนะคะโดยสินค้าขึ้นชื่อก็ได้แก่หอยนางรมนะคะกุ้งแม่น้ำแล้วก็ไข่เค็มที่ทำจากไข่เป็ดนั่นเองนะคะสำหรับเกาะสมุยซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั้นมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่จะรองรับนักท่องเที่ยวอย่างครบครันทีเดียวนะคะซึ่งรวมถึงร้านอาหารไทยร้านอาหารนานาชาติให้เลือกมากมายอีกทั้งยังมีโรงแรมที่พักหลากหลายรูปแบบนะคะตั้งแต่โรงแรมในระดับ5ดาวรีสอร์ทหรูระดับโลกนะคะโรงแรมสไตล์บูติกในท้องถิ่นที่มีที่พักราคาย่อมเยาด้วยนะคะทางด้านของนายยุทธศักดิ์สุปสรนะคะผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้กล่าวนะคะว่าการจัดทำคู่มือมิชลินไกด์ประเทศไทยนั้นมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนภาคการท่องเที่ยวของไทยให้เติบโตค่ะเนื่องจากประสบการณ์ด้านอาหารท้องถิ่นช่วยสร้างภาพลักษณ์ในเชิงบวกค่ะที่ส่งผลต่อการตัดสินใจในการเดินทางอีกทั้งยังเพิ่มคุณค่าให้กับประสบการณ์การท่องเที่ยวนะคะเรียกได้ว่าอาหารเป็นซอฟต์พาวเวอร์หรืออิทธิพลทางวัฒนธรรมระดับโลกที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางมาเยือนประเทศไทยค่ะโดยหลังจากการเผชิญกับการระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 มานานจนถึง 3 ปีเนี่ยนะคะขณะนี้ภาคธุรกิจโรงแรมและก็ร้านอาหารในเกาะสมุยและสุราษฎร์ธานีเริ่มที่จะมีสัญญาณฟื้นตัวที่ดีแล้วนะคะคุณผู้ชมและเศรษฐกิจท้องถิ่นก็เริ่มกลับมาคึกคักด้วยนะคะในปี 2565 ที่ผ่านมาเนี่ยทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีสถิตินักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของประเทศเมื่อเทียบกับปี 2564 ส่งผลให้มีรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยนะคะเพิ่มสูงมากขึ้น 900% เลยทีเดียวจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้น 600% นะคะสะท้อนถึงศักยภาพในการดึงดูดนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพได้เป็นอย่างดีเลยค่ะซึ่งนายยุทธศักดิ์ได้กล่าวเสริมอีกนะคะคุณผู้ชมว่าการที่คู่มือของมิชลินไกด์เนี่ยคุณผู้ชมได้ขยายขอบเขตนะคะเข้าจัดอันดับในร้านอาหารบนเกาะสมุยและก็แผ่นดินใหญ่ในสุราษฎร์ธานีนั้นนะคะถือเป็นโอกาสอันดีค่ะสำหรับธุรกิจร้านอาหารในท้องถิ่นนะคะที่จะต้อนรับนักชิมจากทั่วทุกมุมโลกนะคะให้มาสัมผัสรสชาติและวัฒนธรรมอาหารที่มีเอกลักษณ์นะคะแล้วก็นอกจากนี้มิชลินไกด์เนี่ยยังเป็นสื่อกลางนำเสนอการท่องเที่ยวเชิงอาหารทั่วประเทศไทยนะคะคุณผู้ชมโดยเจาะลึกมากยิ่งขึ้นในแต่ละปีค่ะเพื่อที่จะกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสกับความหลากหลายนะคะความอุดมสมบูรณ์ของอาหารไทยไม่รู้เหมือนกันว่าปลายปี 2566 นี้ค่ะคุณผู้ชมจะมีร้านไหนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีติดโผดาวมิชลินบ้างหรือเปล่านะคะเดี๋ยวก็รอติดตามได้นะคะคุณผู้ชมคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
กาชาดจังหวัดสงขลาปีนี้ จัดหนักจัดเต็มจัดยิ่งใหญ่กว่าเดิม ลุ้นรับรางวัลใหญ่ บ้านพร้อมที่ดิน รถยนต์โตโยต้ายาริส รถจักรยานยนต์ ทองคำ และอีกมากมาย ร่วมลุ้นสลากร้านนาวากาชาดชมกิจกรรมบนเวที ชมแฟชั่นโชว์และคอนเสิร์ตจากศิลปินดัง
ก็ชีวิตนี้ดังไม้ใกล้ฝั่งหวังพึ่งพา
เด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงวัวซาตัวเธอไม่สนใจ
ยอมรับตรงตรงเลยว่าชอบเธอ
10 วัน 10 คืน 21-30 เมษายน 2566 ณ บริเวณสนามสระบัว แหลมสมิหลา จังหวัดสงขลา 1 ปีเจอกันครั้งเดียวที่งานประจำปีและงานกาชาดจังหวัดสงขลา
ค่ะกลับมากับรายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะคุณผู้ชมคะช่วงนี้เราพูดถึงซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยกันดีกว่าค่ะแน่นอนเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ในเรื่องของฟิล์มหรือว่าภาพยนตร์นั้นไทยเราเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาชาวโลกมาหลายต่อหลายเรื่องนะคะโดยเฉพาะผลงานค่ายหนังขวัญใจคนไทยอย่าง GDH 559เนี่ยต้องบอกว่าล่าสุดคุณผู้ชมเมื่อประมาณเดือนมีนาคมที่ผ่านมาคุณผู้ชมฮอลลีวูดได้ประกาศรีเมคภาพยนตร์เรื่องฉลาดเกมโกงหรือว่า Bad Genius แล้วนะคะแล้วก็ได้ประกาศชื่อนักแสดงนำเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะย้อนกลับไปชมความสำเร็จของภาพยนตร์เรื่องฉลาดเกมโกงสักนิดนึงค่ะคุณผู้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 2560 ค่ะ หรือว่าประมาณ 6 ปีมาแล้วนะคะ เขียนบทและกำกับโดยผู้กำกับบาสณัฐวุฒิภูลพิริยะนะคะ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงค่ะคุณผู้ชม กับกรณีการโกงข้อสอบ SAT นะคะ โดยใช้ประโยชน์จาก Time Zone ของประเทศที่ทำการสอบก่อนประเทศตัวเองนะคะ แล้วก็จำคำตอบออกมาจากห้องสอบ อันนี้เป็นเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งนานมาแล้วค่ะ ประมาณปีพ.ศ. 2539 นะคะ พูดถึงรายได้ของฉลาดเกมโกงในประเทศไทยอยู่ในเรทที่พอๆกันกับหนังของ GDH หลายๆเรื่องนะคะ คุณผู้ชมนั่นก็คือ 113 ล้านบาท แต่สำหรับรายได้ที่ได้ออกไปฉายในประเทศอื่นๆในเอเชียนั้นต้องบอกว่าถล่มทลายทีเดียวค่ะคุณผู้ชมอย่างในประเทศไต้หวันทำรายได้ไปถึง 131 ล้านบาทนะคะ สูงกว่ารายได้ในประเทศไทยเสียอีกนะคะ ส่วนตลาดในเกาหลีที่น่าจะตียากก็ได้ไปไม่น้อยค่ะคุณผู้ชม รายได้เกือบๆ 4 ล้านบาท และที่พีคแบบสุดๆก็คือรายได้จากจีนแผ่นดินใหญ่ที่ทะลุไปถึง 1,347 ล้านนะคะ นอกจากความโด่งดังทั่วเอเชียแล้วนะคะคุณผู้ชมฉลาดเกมโกงเนี่ยยังได้เข้าฉายในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติอีกหลายประเทศทั่วโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลภาพยนตร์เอเชียนิวยอร์ก 2017 ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เทศกาลภาพยนตร์นานาชาติ BFI ลอนดอน 2017 ที่ประเทศอังกฤษ หรือว่าจะเป็นเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติแวนคูเวอร์ 2017 ที่แคนาดาก็ได้ไปฉายด้วยเช่นกันนะคะ นอกจากความฮอตในเรื่องของรายได้และความสนใจของแฟนๆนะคะในหลายๆประเทศ ฉลาดเกมโกงยังเป็นภาพยนตร์ที่เดินสายคว้ารางวัลมาหลายเวทีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเวทีในประเทศไทยอย่างภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงส์ครั้งที่ 27 ที่กวาดไปทั้งภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะคะ นักแสดงนำชายและนำหญิงอย่างออกแบบชุติมนต์จึงเจริญสุขยิ่งและนนชานนท์สันตินทรกุลก็ได้รางวัลนำชายและนำหญิงยอดเยี่ยมเช่นกันนะคะ หรือจะเป็นเวทีในต่างประเทศทั้งนักแสดงและผู้กำกับก็เดินสายคว้ามาหลายรางวัลเช่นกันนะคะคุณผู้ชม อย่างเช่น Asia Pacific Film Festival 2018 เนี่ยออกแบบชุติมนต์ก็ได้รับรางวัลนักแสดงหน้าใหม่ด้วยนะคะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าความสำเร็จในเวทีโลกเนี่ยมีมากมายทีเดียว ด้วยความสำเร็จที่มากมายขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชมจึงทำให้ฮอลลีวูดตัดสินใจที่จะรีเมคเรื่องฉลาดเกมโกงหรือว่า Bad Genius เนี่ยนะคะ โดยทาง Picture Start แล้วก็ Picture Perfect Federation ค่ะได้เลือก JC Lee ค่ะคุณผู้ชมมานั่งแท่นเป็นผู้กำกับของเรื่องและเขียนบทร่วมกับ Julius Ona ค่ะคุณผู้ชมโดยที่จะเริ่มถ่ายทำในเดือนพฤษภา พฤษภาคมนี้นะคะ โดยทางเจซีลีเนี่ยผู้กำกับของเรื่องก็ได้กล่าวว่าเขาเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นมากๆนะคะที่จะได้แบ่งปันมุมมองใหม่ๆของภาพยนตร์ที่เคยประสบความสำเร็จสุดๆอย่างเรื่องนี้นะคะแล้วก็แทบที่จะอดใจรอไม่ไหวนะคะที่จะได้ร่วมงานกับความสุดยอดนี้และเอาประสบการณ์ในโลกของความเป็นจริงอันหลากหลายมาสร้างเป็นภาพยนตร์ที่ตื่นเต้นและสนุกสนานเช่นเดียวกับต้นฉบับนะคะทางด้านของเอเดนผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ก็บอกว่าเธอตกหลุมรักตัวละครเอกอย่างครูพี่ลินเอามากๆเลยนะคะเพราะว่าครูพี่ลินเนี่ยเป็นเด็กสาวที่ฉลาดนะคะมีอิสระทางความคิดและกล้าหาญแต่ก็มีข้อบกพร่องที่สำคัญอย่างชื่อเรื่องบอกไว้นั่นก็คือทำเรื่องผิดๆนั่นเองนะคะสำหรับรายชื่อของนักแสดงนำในเรื่องก็ได้เปิดตัวมาแล้วทั้งหมด3คนด้วยกันนะคะก็คือเบเนดิกต์ วองนะคะแล้วก็คาริน่าเหลียงจาบารีแบงค์นะคะซึ่งถ้าใครเคยชมเรื่องนี้ก็น่าจะพอทราบว่าตัวละครเด่นๆที่น่าสนใจเนี่ยไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวยังไงก็รอข่าวจากทาง Picture Start แล้วก็ Picture Perfect Federation อีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะคะว่าจะมีใครมาแสดงอีกบ้างนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมนอกจากเรื่องของภาพยนตร์แล้วค่ะในเรื่องเพลงอย่าง T-pop ก็กำลังเป็นที่สนอกสนใจของแฟนๆในต่างประเทศไม่น้อยนะคะคุณผู้ชมอย่างเร็วๆนี้กระทู้ในเว็บไซต์ The Cool ของเกาหลีใต้ค่ะคุณผู้ชมก็ได้มีการโพสต์ถึงวงเกิร์ลกรุ๊ปที่เพิ่งจะเดบิวต์ไปไม่นานนะคะอย่าง Mix Fruit นะคะซึ่งประกอบไปด้วย5สาวค่ะมิเคล่าโอปป้าเพชรสกาวเดือนขนมจีนแล้วก็โรเชลนะคะโดยปล่อยซิงเกิลแรกอย่าง Strawberry Ice Cream ออกมาจนกลายเป็นที่ฮือฮาของชาวเนติเซนหรือว่าชาวเน็ตในเกาหลีใต้มากๆเลยนะคะโดยกระทู้ดังกล่าวเนี่ยมีผู้เข้าชมมากถึง 128,691 วิวนะคะมีคอมเมนต์มากถึง 882 คอมเมนต์ซึ่งในคอมเมนต์ก็ไม่ได้มีแค่คำชื่นชมในคุณภาพของงานเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมแต่ยังมีการแนะนำและแชร์เพลงไทยอื่นๆที่ชาวเน็ตเกาหลีชื่นชอบเป็นส่วนตัวอีกด้วยโดยมีคอมเมนต์หนึ่งที่น่าสนใจมากๆค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าวัยรุ่นในแถบยุโรปและอเมริกาเขาก็ฟังเพลงไทยกันเยอะแยะนี่แหละเพลงดีๆก็ยังมีอีกเยอะนะคะซึ่งกลายเป็นว่ากระทู้นี้ไม่ได้มีแค่ชาวเน็ตเกาหลีที่มาชื่นชมวง Mix Fruit อย่างเดียวนะคะคุณผู้ชมแต่ยังเปิดพื้นที่ช่วยเปิดโลกให้กับชาวเกาหลีใต้เนี่ยได้เปิดใจลองฟังเพลงไทยด้วยนะคะแน่นอนว่าในจีนงานละครงานซีรีส์งานเพลงเราตีแตกหมดแล้วนะคะแต่ว่าในตลาดของเกาหลีเนี่ยเรายังตีได้ไม่แตกนะคะคุณผู้ชมโดยเฉพาะงานของซีรีส์วายแล้วก็งานของภาพยนตร์เนี่ยซึ่งในกรณีนี้ดิฉันมองว่าเป็นนิมิตหมายอันดีค่ะคุณผู้ชมอาจจะได้เห็น T-pop ไปโลดเล่นในตลาดเกาหลีบ้างก็ได้นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่เคยฟังให้พิมพ์ภาษาไทยไปเลยค่ะคุณผู้ชมใน YouTube ว่า Strawberry Ice Cream นะคะพิมพ์ไปรับรองเจอแน่นอนค่ะคุณผู้ชมไปฟังกันได้เลยนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกอีกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ
ที่นี่คือบ้าน คนในบ้านก็คือคนในครอบครัว ครอบครัวคือเราจะไม่ทอดทิ้งกัน ช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้บ้านของเรา ดูแลพื้นที่ชุมชน ที่ที่เราเรียกว่าบ้านให้ปลอดภัย หากพบสิ่งผิดปกติ โทรแจ้งสายด่วน 1341 เพราะบ้านคือความสันติสุขของทุกคนในครอบครัว
ค่ะช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเรื่องเล่าในต่างแดนพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศนอร์เวย์ค่ะชมสนามฟุตบอลที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นหนึ่งในสนามฟุตบอลที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของโลกค่ะสนามฟุตบอลแห่งนี้ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านแฮนนิงไซค่ะเกาะโลโฟเทนค่ะเป็นสนามฟุตบอลที่แฟนๆฟุตบอลพูดถึงกันกระหึ่มโซเชียลเลยนะคะว่าเป็นสนามที่โดดเด่นแล้วก็เหมาะแก่การเล่นฟุตบอลมากๆนะคะถึงแม้ว่าจะไม่มีเสียงร้องจากกองเชียร์แต่คุณจะได้เล่นฟุตบอลท่ามกลางเสียงโห่ร้องของฝูงนกนะคะที่มาพร้อมกับเสียงคลื่นค่ะเล่าถึงหมู่บ้านแห่งนิ่งทรายกันก่อนดีกว่านะคะที่นี่เป็นหนึ่งในหมู่บ้านชาวประมงที่เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะวิวภูเขาอยู่เบื้องหลังนะคะเป็นทัศนียภาพที่งดงามมากๆแต่หมู่บ้านแห่งนี้ก็ไม่ใช่หมู่บ้านที่เงียบสงบแต่อย่างใดนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นหมู่บ้านที่คึกคักคราคร่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวที่แวะเวียนมานะคะมีหอศิลป์เกิดขึ้นหลายแห่งเลยคุณผู้ชมเคยมีโรงงานอุตสาหกรรมด้วยนะคะแต่ในความเป็นจริงนั้นที่นี่มีประชากรที่อาศัยอยู่เป็นการถาวรเพียงแค่500คนเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชมและแน่นอนว่าสถานที่ท่องเที่ยวนี้ถือเป็นไฮไลท์สำคัญของหมู่บ้านนะคะสำหรับสนามฟุตบอลตั้งอยู่ทางตอนใต้ของหมู่บ้านค่ะคุณผู้ชมโดยการเดินทางไปยังสนามฟุตบอลนั้นคุณจะต้องเดินผ่านใจกลางหมู่บ้านค่ะซึ่งเส้นทางนั้นเต็มไปด้วยราวตากปลาค่ะคุณผู้ชมซึ่งก็ไม่เหมือนกับการไปสนามฟุตบอลไหนๆในโลกอย่างแน่นอนนะคะสนามฟุตบอลแห่งนี้อยู่ภายใต้การดูแลของเทศบาลท้องถิ่นค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ดำเนินการโดยสโมสรกีฬาสมัครเล่นนะคะเป็นสนามที่ปูด้วยหญ้าเทียมค่ะคุณผู้ชมไม่มีอัฒจันทร์แล้วก็ไม่มีเฉลียงนะคะสิ่งอำนวยความสะดวกเพียงอย่างเดียวของที่นี่ก็มีเพียงแค่คลับเฮาส์เล็กๆนะคะแล้วก็โคมไฟสนามแต่จริงๆโคมไฟสนามเนี่ยไม่จำเป็นสำหรับที่นี่เลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าที่เกาะโลโฟเทนเนี่ยดวงอาทิตย์ไม่ตกดินอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินกันว่านอร์เวย์เนี่ยต้องไปชมพระอาทิตย์เที่ยงคืนกันนะคะแล้วก็คลับเฮาส์ที่นี่จะเปิดให้บริการในช่วงฤดูร้อนเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมมีอาสาสมัครท้องถิ่นจากทีมเยาวชนเนี่ยคอยให้บริการนะคะโดยผู้เข้าชมสามารถที่จะซื้อกาแฟนะคะคุณผู้ชมซื้อโซดาของว่างง่ายๆแล้วก็มีห้องน้ำให้บริการด้วย โดยที่คิดค่าบริการเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะสำหรับสโมสรกีฬาท้องถิ่นของแฮนนิงไซค่ะคุณผู้ชมเป็นสโมสรที่เล็กมากนะคะคุณผู้ชมโดยส่วนใหญ่แล้วก็มักจะถูกใช้เป็นสนามสำหรับเด็กๆซะมากกว่านะคะแล้วก็นอกจากนี้ยังถูกใช้ให้เป็นสถานที่สำหรับการแสดงด้วยนะคะซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลศิลปะนานาชาติโลโฟเทนที่มีชื่อเสียงอีกด้วยนะคะสำหรับการมาเยือนที่สนามฟุตบอลแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชมทางผู้ดูแลเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้มีการตั้งแคมป์โดยเด็ดขาดนะคะคุณผู้ชมแต่ถ้าหากว่าอยากจะมาเล่นฟุตบอลที่นี่ทางผู้ดูแลเขาอนุญาตนะคะให้นำฟุตบอลมาเองมาเตะเล่นได้นะคะแล้วก็มายิงประตูได้เลยนะคะแต่ในกรณีที่ไม่มีการจัดงานเนี่ยคุณไปเล่นได้แต่ถ้าเกิดมีการจัดงานอันนี้ห้ามเล่นนะคะและนี่ก็คือสถานที่สวยๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะก่อนจะจบรายการในวันนี้ค่ะก็ขอให้คุณผู้ชมใช้เวลาในช่วงของเทศกาลสงกรานต์อย่างมีความสุขแล้วก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกันอย่างปลอดภัยนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ